สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจริงสุดโหดของจระเข้นักล่าแห่งสายน้ำที่บอกเลยว่ากัดทีเดียวรู้เรื่อง ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังเดินเล่นริมน้ำชิวๆ จู่ๆ ก็มีเงาดำผุดขึ้นมา นั่นแหละครับจระเข้ฟันของมันไม่ใช่แค่คม แต่ยังมีแรงกัดมหาศาล ถึงขนาดบดขยี้กระดูกได้สบายๆ เฮ้ย นั่นมันจระเข้นี่หว่า เสียงใครบางคนตะโกนขึ้นมา ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เคยมีการวัดแรงกัดของจระเข้น้ำเค็ม พบว่ามีแรงกัดสูงถึง สามพันเจ็ดร้อย พี เอส ไอ มากกว่าแรงกัดของสิงโต ไฮยีน่า หรือแม้แต่ฉลามขาวเสียอีก แล้วทำไมมันถึงกัดได้แรงขนาดนี้ นั่นก็เพราะกล้ามเนื้อขาไกลของมันที่แข็งแรงสุดๆ บวกกับโครงสร้างกระดูกที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกโดยเฉพาะไงล่ะครับ จำไว้เลยนะครับ อย่าประมาทสัตว์โลกชนิดนี้เด็ดขาด เพราะแค่โดนกัดทีเดียวชีวิตอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่แหละครับ ความโหดร้ายของจระเข้นักล่าที่แท้จริง